Hello 大家好 วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันนะคะ มาดูที่第一课第一课บทที่หนึ่งนะคะ第一课คือบทที่หนึ่งถ้าบทที่สองเราจะพูดว่าอะไรคะ第二课第二课ถ้าบทที่สามก็เปลี่ยนเป็น第三课第三课ใช่ไหมแต่วันนี้เราเรียน第一课นะคะ คือบทที่หนึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาดูกันนะคะ อ่ะโอเค ออกเสียงว่าอย่างไร ตัวแรกออกเสียงว่า มาสะกดช่วยกันเนอีนีเสียงสามเป็นหนีซีอีซีเสียงสามเป็นสีเฮวานฮวานเสียงหนึ่งก็ยังเป็นฮวานชื่อเสียงหนึ่งก็ยังเป็นชื่อชื่ออันเซินเสียงสองเป็นเฉิน รวมกันเป็นเฉินเหมอ คำนี้นักเรียนจะออกเสียงว่าเฉินเหมอก็ได้เฉินเหมอก็ได้นะคะนี่แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบชื่อแปลว่ากินเฉินเหมอแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้น你喜欢吃什么แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณชอบกินอะไรนะคะออกเสียงตาม老师นะคะ跟老师读你喜欢吃什么你喜欢吃什么ออกเสียงตามค่ะ你喜欢吃什么ทีนี้เรามาดู注释注释คำอธิบายนะคะ คำอธิบายการเรียนประโยคของภาษาจีนนะคะจะเหมือนภาษาไทยนะคะจะมีบทประธานเรียกว่าจูหยู่นะคะประธานจูหยู่นะคะและตามมาด้วยบทกริยาเว่ยหยู่เว่ยหยู่และสุดท้ายจะตามด้วยบทกรรมค่ะบทกรรมภาษาจีนออกเสียงว่าปิ้นหยู่ปิ้นหยู่นะคะรี่รู้ตัวอย่างเช่น我爱妈妈我爱妈妈我เป็นประธานนะคะ爱เป็นบทกริยานะคะ妈妈เป็นบทกรรมนะคะต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ我喜欢狗我喜欢狗我แปลว่าฉันมีเป็นประธานนะคะเป็นบทจูหยู่นะคะ喜欢แปลว่าชอบเป็นบทกริยาหรือว่าเว่ยหยู่นะคะ และต่อไป โก นะคะแปลว่าสุนัขเป็นบทกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะพูดเต็มๆว่า我喜欢狗ออกเสียงตามค่ะ我喜欢狗นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการเรียนประโยคภาษาจีนนะคะจะเหมือนกับภาษาไทยนะคะจำง่ายๆเลยประธานกริยาและกรรมนะคะ ภาษาจีนประธานก็คือจูหยู่บทกริยาเว่ยหยู่บทกรรมปิ้นหยู่นะคะอย่าลืมประธานกริยาและกรรมค่ะ อ่ะต่อไปมาดู生词คำศัพท์ใหม่มาดูคำแรกคำนี้ตะกี้เพิ่งพูดไปพยัญชนะตัว c c เสียงสามเป็นสีเฮอวานฮวานนะคะ ออกเสียงตรงกัน喜欢喜欢แปลว่าชอบนะคะ ชอบเราชอบอะไรได้บ้าง อย่างเช่น ฉันชอบคุณนะคะ我喜欢你ฉันชอบคุณครู我喜欢老师นะคะตัวต่อไป ตัวนี้ออกเสียงว่าชื่อออกเสียงตามค่ะชื่อชื่อชื่อแปลว่ากินนะคะ กิน เรากินอะไรได้บ้าง我吃我吃ฉันกิน我คือฉัน我吃ชื่ออะไร ข้าว ข้าวคือ饭อ่ะก็จะพูดว่า我吃饭我吃饭นะคะ吃แปลว่ากินนะคะอ่ะต่อไป什么什么什么แปลว่าอะไรนะคะ什么แปลว่าอะไร ถ้าเราจะถามว่าคุณกินอะไร เราก็ถามว่า你吃什么你吃什么คุณชอบอะไรนะคะ คุณชอบอะไร เราก็ถามว่า你喜欢什么你喜欢什么ไปดูคำศัพท์ต่อไปคำนี้ง่ายมาก ออกเสียงว่าหนีหนีแปลว่าคุณนะคะอ่ะต่อไปคำว่า我我我แปลว่าฉันนะคะ ทีนี้跟老师读อ่านตาม老师ค่ะ喜欢ชอบ喜欢ชอบ吃กิน吃กิน什么อะไร什么อะไร你คุณ你คุณ我ฉัน我ฉันอ่ะทีนี้เรามาดูที่ตัวแรกเป็นรูปของอะไรเอ่ย สิ่งที่เราจะกินวันนี้นะคะ อันนี้ออกเสียงว่า寿司寿司คือซูชินั่นเองนะคะ ออกเสียงว่า寿司อันนี้คือไส้กรอกนะคะ มาดูไส้กรอกออกเสียงว่า热狗热狗ต่อไปเค้กนะคะ ขนมเค้กภาษาจีนออกเสียงว่าต้านกาวต้านกาวอันนี้ออกเสียงว่า อันนี้คือไอศกรีมนะคะ ออกเสียงว่าปิ้งฉีหลินปิ้งฉีหลิน ฉันกินปิ้งฉีหลินก็พูดว่า我吃冰淇淋ฉันกินไส้กรอก我吃热狗ฉันกินซูชิ我吃寿司ฉันกินเค้ก我吃蛋糕นะคะอ่ะต่อไปอันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า汉堡包汉堡包ต่อไปอันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า炸薯条炸薯条ต่อไปอันนี้คือแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชภาษาจีนออกเสียงว่า三明治三明治ต่อไปอันนี้คือไก่ทอดนะคะ เด็กๆจะชอบกินกันเนาะอันนี้ออกเสียงว่าจ๋าจีจ๋าจีทีนี้อ่านตามเราซื้อนะคะ ตั้งแต่寿司จนถึงจ๋าจีนะคะ跟老师读跟老师读寿司寿司热狗热狗蛋糕蛋糕冰淇淋冰淇淋汉堡包汉堡包炸薯条炸薯条三明治三明治炸鸡炸鸡ทีนี้เราไปดู说一说นะคะเรามาดูบทสนทนากันว่าสองคนนี้เขาคุยอะไรกันคนนี้เขาพูดว่าอะไรออกเสียงตามเราซื้อค่ะ你喜欢吃什么你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไรนะคะเขาตอบว่ายังไงเอ่ยรูปเค้กลอยมาแล้ว แสดงว่าเขาต้องชอบกินเค้กแน่ๆเลยนะคะตอนนี้เขาตอบว่า我喜欢吃蛋糕我喜欢吃蛋糕ฉันชอบกินอะไรคะฉันชอบกินเค้กนะคะ ถ้าเราอยากกินอย่างอื่นเราก็เปลี่ยนอย่างเช่นเราชอบกินไส้กรอกนะคะ เราก็เปลี่ยนจาก蛋糕เป็น热狗ก็จะเป็น我喜欢吃热狗我喜欢吃热狗ฉันชอบกินไส้กรอกนั่นเองทีนี้อ่านตามเหล่าชื่อค่ะ你喜欢吃什么你喜欢吃什么我喜欢吃蛋糕我喜欢吃蛋糕ทีนี้ต่อไปมาดูเลี่ยนสีคือแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกของเราวันนี้คือเหรียญเซียนเหรียญเซียนก็คือการโยงเส้นจับคู่นะคะคำศัพท์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องเราซื้อให้เวลาทำ2 นาทีโอเค เราซื้อเฉลยได้นะ寿司คืออะไรคะ寿司寿司ก็คือซูชินะคะไปดูคำต่อไปปิ้งฉีหลินปิ้งฉีหลินปิ้งฉีหลินคือไอศกรีมนะคะ ต่อไปจ๋าจีจ๋าจีจ๋าจีคืออะไร ไก่ทอดนะคะต่อไปต้านกาวต้านกาวต้านกาวคือเค้กนะคะ และสุดท้ายห่านเป่าเป้าห่านเป่าเป้าห่านเป่าเป้าคือแฮมเบอร์เกอร์นะคะใครได้หมานเฟินมั่งใครได้เต็ม5คะแนนเลยหมานเฟินนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าหมานเฟินนะ คะแนนเต็มนะคะอ่ะต่อไปทีนี้เรามา复习课文กันเรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะเลิกเรียนเนาะเรามาดูเดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์มาให้มีคำว่าอะไรอีกมีโซซือมาแล้ว มีปิงฉีเหลิน 蛋糕汉堡包炸薯条三明治三明治三明治มาสองรอบนะคะต่อไปทีนี้เราจะโยนห่วงลงไปนะคะถ้าตรงกับตัวไหนให้นักเรียนอ่านออกเสียงนะคะอ่านออกเสียงและแปลความหมายนะคะ现在开始เริ่มนะคะ蛋糕เค้ก汉堡包แฮมเบอร์เกอร์寿司ซูชิ冰淇淋ไอศกรีม热狗ฮอทดอก炸薯条เฟรนช์ฟราย三明治แซนด์วิชและ三明治ก็คือแซนด์วิชเช่นกันเก่งมากค่ะ ไปหน้าต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะสรุปสั้นๆว่าถ้าเราจะถามว่าคุณชอบกินอะไรภาษาจีนจะออกเสียงว่า你喜欢吃什么你喜欢吃什么วิธีการตอบถาม你ตอบ我นะคะก็เปลี่ยนจาก你เป็น我ก็จะพูดว่า我喜欢吃ตามด้วยสิ่งที่เราชอบกินอย่างเช่นเราชอบกินเค้กนะคะเราก็จะเติมคำว่าต้านกาวลงไปข้างหลังนะคะอย่างเช่น我喜欢吃蛋糕我喜欢吃蛋糕ฉันชอบกินเค้กนั่นเองนะคะอย่าลืมคุณชอบกินอะไรเราจะพูดว่า你喜欢吃什么ฉันชอบกินเค้ก我喜欢吃蛋糕โอเค好的今天下课了说再见拜拜。